สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MOVIEMAX ครับ วันนี้ช่อง MOVIEMAX ก็จะมานำเสนออีกหนึ่งโปรไฟล์ฮีโร่ครับที่จิ๋วแต่แจ๋วครับ นั่นก็คือเจ้ามนุษย์มด Antman ครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้ว Antman ครับเป็นมนุษย์ปกติครับที่ได้รับพลังจากสูทของ Antman นั่นเอง และ Antman ครับจริงๆมีหลายคนครับ ซึ่งวันนี้ที่ MOVIEMAX จะมานำเสนอนั่นก็คือ Antman ที่คนรู้จักมากที่สุดนั่นก็คือสกอตแลงนั่นเองครับ พลังของ Antman ครับได้มาจากสูทครับ ซึ่งสาผู้ที่ใส่สวมใส่สูทเนี่ยสามารถขยายร่างแล้วก็ย่อร่างให้เล็กถึงขนาดอะตอมได้ด้วยครับ ในขณะที่ย่อร่างให้เล็กครับ แต่พลังยังเท่าเดิมครับ รวมถึงมีหมวกที่สามารถสื่อสารกับแมลงได้ ซึ่งแมลงที่ Antman ใช้บ่อยที่สุดนั่นก็คือมดนั่นเองครับ ซึ่งมดเนี่ยมีหลายๆชนิดเลยที่ Antman ชอบใช้ครับ ไม่ว่าจะบินได้หรือต่อยได้อะไรเงี้ยครับ ทำให้มดเนี่ยเป็นคู่หูที่ยอดเยี่ยมของ Antman ในการปฏิบัติภารกิจต่างๆเลย มีถุงมือครับที่สามารถยิงคลื่นพลังได้ครับ รวมถึงมีอุปกรณ์ครับที่สามารถย่อและขยายวัตถุอื่นๆได้อีกด้วย มาดูประวัติของสกอตแลงหรือ Antman คนที่สองกันนะครับ สกอตแลงครับ เริ่มเรื่องใน comic ครับ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอิเล็กทรอนิกส์ครับ แต่ว่าสกอตแลงเนี่ยใช้ความรู้ในทางที่ผิดครับ เอาไปใช้ในการโจรกรรมหรือว่าขโมยนั่นเอง แต่สกอตแลงครับถูกจับกุมตัวครับในที่สุด และในขณะที่เขาอยู่ในคุกครับ เขาก็ได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับ จนได้รับหย่อนโทษและได้ออกมา หลังจากที่สกอตแลงออกมาครับ เขาก็ได้เข้าไปร่วมงานครับ อยู่กับแผนกออกแบบของ Stark Industries นั่นเอง ซึ่ง Stark Industries ครับ นั่นก็คือบริษัทของ Iron Man นั่นเองครับ วันหนึ่งครับ ลูกสาวของสกอตแลงเกิดอาการป่วยครับ ได้ไปตรวจแล้วเป็นโรคหัวใจครับ ซึ่งการรักษาเนี่ยมีค่ารักษาแพงมากๆ แล้วก็รายได้ที่สกอตแลงครับได้จาก Stark นั้นไม่เพียงพอครับ ทำให้สกอตแลงเนี่ยต้องหวนคืนสู่วงการครับ กลับมาก่ออาชญากรรมนั่นก็คือขโมยอีกครั้งหนึ่งครับ เขาได้เลือกเข้าไปปล้นบ้านหลังหนึ่งครับ แต่บ้านหลังนั้นครับกลับเป็นบ้านของแฮงค์พิมครับ ซึ่งแฮงค์พิมเนี่ยเป็นคนประดิษฐ์ชุดของ Antman ครับ ซึ่งเขาก็คือ Antman คนแรกนั่นเองครับ ในขณะที่สกอตแลงเนี่ยได้เข้าไปบ้านของแฮงค์พิมครับ ก็ได้เจอชุดของ Antman เข้าครับ แล้วก็ได้ขโมยมาในที่สุดครับ แต่ตัวแฮงค์พิมครับ จริงๆแล้วเห็นทุกอย่างครับ แต่ว่าไม่ได้ขัดขวางตัวสกอตแลงไว้ สกอตปล่อยให้สกอตแลงเนี่ยขโมยชุด Antman ออกไปครับ แต่ว่าแฮงค์เนี่ยติดตามเขาไปครับ แล้วจนได้พบว่าแลงเนี่ยขโมยชุดไปครับ เพื่อที่จะเอาไปช่วยหมอที่จะรักษาลูกสาวเขาได้นั่นเอง ซึ่งหมอเนี่ยได้ถูกจับตุมตัวไปครับ แล้วแลงเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือหมอออกมาครับ เมื่อภารกิจสำเร็จครับ สกอตแลงเนี่ยก็ได้เอาชุดครับไปคืนแฮงค์พิมครับ แต่แฮงค์พิมครับกลับมอบชุดคืนให้แลงครับ แล้วก็บอกให้แลงครับใช้ชุดในทางที่ถูกครับ นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของ Antman คนที่สอง สกอตแลงนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับการรีวิวโปรไฟล์ของเจ้ามนุษย์มด Antman ครับ ชอบไม่ชอบถูกใจยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าอยากให้ MOVIEMAX นำเสนอตัวละครใหม่ๆ ตัวไหนหรือว่ารีวิวหนังเรื่องไหนครับ สามารถคอมเมนต์มาบอก MOVIEMAX ได้เลยครับ โดยกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe เป็นกำลังใจให้ MOVIEMAX ด้วยนะครับ วันนี้ก็จบแล้วครับ สวัสดีครับ